สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองและอนุบาลสามทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อตนะครับในวิชากิจกรรมกลางแจ้งนะครับวันนี้เราก็นะครับจะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับครูก็นะครับ นำคลิปวิดีโอดีๆนะครับเกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับมาให้น้องๆเด็กอนุบาลดูนะครับว่ามีวิธีอย่างไรบ้างนะครับขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ
วิธีการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งกำลังลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรคที่มาจากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่อาจจะตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน ยิ่งไปกว่านี้ ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เราสามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่สวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือด้วยสบู่ให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร เพียงแค่นี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดีๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของคลิปอีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับที่ผลิตนะครับสื่อดีๆนะครับให้เรา ได้เรียนรู้กันนะครับช่วงนี้นะครับโควิดก็เริ่มระบาดหนักอีกแล้วนะครับครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อ่านะครับไปไหนก็อย่าลืมนะครับสวมใส่แมสทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูมีสาระดีๆมาฝากเพียงแค่นี้นะครับขอลาเรียนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ